จริงๆโบกมือบ๊ายบายให้พี่หน่อยแล้วบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยแล้วโอเค <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ตลาดนัดนะคะ ทุกคนจะเป็นตลาดนัดที่บอกได้เลยว่า เป็นตลาดทุ่งนาทอง ตลาดทุ่งนาทอง
มี 5 บาทบ่ หามีครูกับสิดี
<laughs> 20 บาท 30 บาทจ้า
ยัง
<laughs> มีพร้อมเพย์นะจ๊ะ สแกนแล้วจ้า ฉีดวัคซีนมาครบแล้ว ไม่ต้องกลัว
เว้ยเอา5 บาท
ไม่มี5 บาทค่ะ เราอยู่ที่ตลาดทุ่งนาทองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรารอขนมครกชาววังนะคะ เราซื้อแบบยกถาด 89 บาทนี่ก็คือ เขาบอกว่ารอ 15 นาที เราก็เลยมานั่งรอค่ะทุกคน <laughs> เบื้องหลังการนั่งรอค่ะ เสิร์ชติ้ว และนี่นะคะก็คือบรรยากาศของตลาดทุ่งนาทองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ก็จะมีทั้งเสื้อผ้า มีอาหาร มีขนม มีทุกๆอย่างเลยค่ะทุกคนค่ะ มาที่นี่คือจบครบในที่เดียวเลยค่ะ อย่าลืมมากันนะคะทุกคน อันนี้เป็นตลาดเก่าแก่มากๆเลย ตลาดที่สมัยที่ Kwangtung เด็กๆนะคะ คือตลาดเนี่ยเป็น number one ของจังหวัดกาฬสินธุ์เลย และตอนนี้ก็ยังมีนะคะ ยังมีของ ยังมีแม่ค้า ยังมีทุกๆอย่างเหมือนเดิมค่ะ และตอนนี้ช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ เขาก็มีมาตรการเข้มงวดมากเลยค่ะ สำหรับแม่ค้านะคะ ต้องฉีดวัคซีน2 เข็มขึ้นไปจ้า ไม่มีพร้อมเพย์จ้า
แต่เลขบัญชีโอนค่ะ
จริงๆโบกมือบ๊ายบายให้พี่หน่อยแล้วบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยแล้วโอเค
แฟนคงคืนเหรอ เห็นแต่เราเป็นนักสันว่า
มาที่ตลาดทุ่งนาทองนะคะ ไม่มากินร้านน้ำร้านนี้ถือว่าไม่มาไม่ถึงทุ่งนาทอง ของหนูเอา ชาเขียว1ค่ะ นมชมพูใช่ไหมคะ1ค่ะ ถ้าใครมาตลาดทุ่งนาทองไม่มาร้านนี้ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะทุกคนเขาเป็นเจ้าเก่า แล้วก็เป็นร้านที่ Kwangtung มาบ่อยมากๆนะคะ แล้วก็ทุกร้านนะคะเขาก็จะมีนี่เลยจ้า บัตรรับรองการฉีดโควิดนะคะทุกคนเรียบร้อยหมดแล้วจ้า โอเค ถือว่าเรามา แบบปลอดภัยฟิง มาแล้วนะคะสำหรับ Kwangtung ก็สั่งไปเป็นชาเขียว2แก้วนะคะแล้วก็นมชมพูที่แม่ชอบนะคะแก้วหนึ่งอยากจะบอกเลยว่ามาตลาดทุ่งนาทองนะคะคุณป้าเขาจะแบบอยู่ข้างหน้าทางเข้าตลาดทุ่งนาทองเลยแล้วก็ยอมรับเลยว่าตลาดทุ่งนาทองเขามีมาตรการที่ดีมากๆเลยค่ะทุกคนมีมาตรการว่าแม่ค้าฉีดวัคซีนมีใบแบบปริ้นมาเรียบร้อยเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยได้ฉีดวัคซีนจริงๆนะคะแล้วก็คือปลอดภัยทั้งผู้บริโภคและผู้ซื้อค่ะโอเคค่ะอย่าลืมไป
อืม โอ้โฮ อืม
อุดหนุนป้ากันนะคะ แก้วใหญ่ๆแบบนี้นมจุกๆแบบนี้
จุกๆกันไปเลยค่ะ
จุกๆแบบนี้แค่ราคา30บาทถังใหญ่ๆแบบนี้แค่ราคา30 บาทเท่านั้นจ้ะอย่าลืมนะคะอยู่ข้างหน้าทางเข้าของตลาดทุ่งนาทองเลย
ตึม อืม ขอบคุณค่ะ
เดินเข้ามาปุ๊บจะสังเกตป้าเขาเลยป้าเขาจะมีการแต่งตัวที่เป็นหมวกสีแดงนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนป้าเขาค่ะแก้วละ30บาทเท่านั้นจ้า
ของหนูเหลือไอ้นี่ค่ะนมชมพูค่ะ
อะไรนะ มันก็พูดอยู่แล้ว
นมชมพูเนี่ยเป็นของโปรดแม่เลยนะคะแม่ชอบนมชมพูมาก โอ้จุกๆเลยค่ะ ว้าว ลำแต๊ๆเจ้า ติ๊ง
ค่ะมาต่อกันอีกร้านหนึ่งนะคะนี่ก็คือร้านมันทอดกล้วยท่อดนะคะจะบอกเลยว่าคุณลุงร้านนี้ใจดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นร้านอร่อยมากๆเลยจ้ะและนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศข้างหลังนะคะทุกคนก็จะเป็นขายผักตามฤดูกาลนะคะแม่ค้าก็จะน่ารักมากๆเลยค่ะอย่าลืมนะคะตลาดทุ่ง
นี